มาจ้า หาหน่อไม้อีกแล้ว นี่มีสองกอ อืม กอหน่อยๆจ้ะ มีอยู่หม้องนี้หน่อหนึ่ง เข้าไปลุ้นกันค่ะ ข้างในมีอยู่ คิดว่า เข้าไปลุ้นกัน เข้าไปลุ้นกันเด้อ หมูป่าฝ่าดง เห็นบ่จ้า นี่ เอ๊ะ มื้อนั้นเห็นอยู่แถวนี้นะ อ้อ อยู่หม้องหั้นอีกตัวหนึ่งจ้ะ ปอดกะแป๊ด กะป๊อดกะแป๊ด เอาเด้อบัดนี้ เปลี่ยนมือก่อน หน่อไม้ในป่าปูนเป็นจั่งซี้ล่ะ หน่อไม้ในป่าปูน สิไปแกงใส่เห็ด โอ้ บ่ได้ถ่ายคลิปเห็ดอันอยู่หน้าบ้านเห็ดขอนแม่จ้ะ เห็ดขอนขาว นี่ได้แล้วหนึ่งหน่อ เอา ขะแหนงจ้ะ เห็นปะ ปึ๊บ ใส่ละ เอาโลนหายไปใส่ละ อันนี้ หน่อไม้ในป่าปูน ใส่ละ ปึ๊บ พาไปเอาหน่อนี่ นี่จ้ะ โอ้ย เอาได้บ่เนาะ ได้อยู่ ปึ๊บ อ่า เฮ้ย อืม มันค่ายจะ อยู่ป่าฝ่าดง หน่อย น้อยน้อยกระป๊อดกระแป๊ด น้อยน้อยนี่บ่เอาดอก ใส่นอ มาบัดนี้สิเอานอนี่ มีฮอดขวดน้ำเนาะ นี่จ้ะ อืม อืม นางใหญ่อ้วนๆอยู่ พาไปหักแขนงจ้ะ อืม อื้อ หล่น ใช่ล่ะ มีแต่แหนง ฟันอันนี้มันออกกันนะ ฟันขยะมันนั่นจ้ะ นี่ต้องได้ปาดเอา ใหญ่อยู่ ปาดจักหน่อย เพราะมันหักได้ ป้านอนนั่นแหม เห็นบ่ นั่น ยาวอยู่ เดี๋ยวหาวิธีกัน นี่ ปาดแล้ว นั่น มันมาแล้ว ยาวอยู่จ้ะ พุ่น เดี๋ยวค่อยมาทอดนะจ้ะ มีอยู่จ้ะอยู่ข้างใน ใช่ล่ะ นั่นจ้ะเห็นบ่ เอาบ่ได้จ้ะ มันอยู่ลึกโพด ก็เลยสิบ่เอา มีอยู่เด้จ้ะ แหนงมันน่ะจ้ะ พูน <laughs> หน่อบักใหญ่เลยสองหน่อจ้ะ แต่มันสูงโพดจ้ะ คือสิบ่เอาดอก เอาบ่ได้ มีบันไดอยู่แต่ว่าบ่อยากแบกมันมา มีหลายเติบอยู่จ้ะแหนง แต่อยู่สูงๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากแหนงสูงๆจะรอดจ้ะ <laughs> แหนงอยู่ทางใต้นี่บ่รอด ผู้นั้นก็มาหา ผู้นี้ก็มาตัด ไปเบิ่งกอน้อยอีกกอหนึ่งจ้ะ กอน้อยน้อยมาเบิ่งมีบ่ ช่วยกันหาแล้วพี่น้อง ช่วยกันหาเด้อจ้า มีบ่ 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 พู้นน่ะหน่อหนึ่งอันใหญ่ขึ้นไปล่ะ ใหญ่ขึ้นไปมันเบียดกันน่ะจ้ะ เนี่ย เห็นบ่ เบียดกันขึ้นไปเบิดล่ะ โอ้ มีหน่อน้อยน้อยนี่ บ่เอาดอกจ้ะ มันน้อยโพด นี่ เก็บไว้มันใหญ่ก่อน บ่มีซ้ำ ไป ไปก่อนบัดนี้ไปเบิ่งผลผลิตเราจ้า ผลผลิตพะนะ มันก็บ่แม่นผลผลิตดอก เราบ่ได้ผลิต <laughs> ธรรมชาติผลิตให้ นี่จ้า หาได้มื้อนี้ นี่เดี๋ยวสิถอนออกจักหน่อยอยู่เนี่ย พอได้เอาไปต้มแกงหน่อยหนึ่งอยู่เด้ ต้มใส่เห็ดขอนขาว เห็ดขอนจั่งใดมาเกิดอยู่หน้าบ้านจ้ะ เห็ดขอนขาวแหม หลายเติบ มื้อวานนี้ได้อยู่กอบหนึ่งอยู่จ้ะ เห็ดขอนขาว สิเอามาแกงใส่กันเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า